สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ รถครอบครัว รถ เจ็ด ที่นั่ง Toyota Wish นะครับ สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันสี่ นะครับ รถสวยสภาพเดิมไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ ดูแลดีมากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันสีสวยภายในงามภายนอกก็หล่อนะครับ กับรถครอบครัวแบบนี้นะครับ สวยชมเช็คดูรถทดลองขับได้นะครับ รถอยู่มินบุรีครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายเงินสดนะครับ ราคานี้เลยครับ ใครสนใจเข้าใจรับได้เอาไปใช้งานนะครับ รถคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร ดูแลมาดีมากๆนะครับ เป็นรถสองมือจากป้ายแดงนะครับ ปี สองพันสี่ รถสวยขนาดนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่สำหรับผมทำหน้าที่คัดเช็คเก็บงานดูแลมาให้เรียบร้อย ใครสนใจนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้รูปได้นะครับ ขอได้เลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ สภาพแบบนี้เกรดดีๆแบบนี้นะครับ เกรด สาม เอ นะครับ รถสวยจัดมากๆนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส ภายนอกภายในงามสีสวยเต็ม สภาพเรียกว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับ อ้อ ขออภัยครับ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนปัจจุบัน รถโดยรวมสวยครบจบเอาไปใช้งานนะครับ ดูแลง่ายครับ รุ่นนี้ถือว่าทนมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ หาข้อมูลได้ครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับ หรือใน YouTube มีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรุ่นๆนะครับ สำหรับผมเรียกว่าการรีวิวเฉพาะในส่วนของการขายนะครับ ก็คือคัดสภาพเช็คสภาพดูแลมาให้เรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับ สำหรับผมชัดเจนครับ มีอะไรแจ้งหมดครับ ตรงๆครับ เพราะว่าทำในส่วนของออนไลน์ต้องชัดเจนนะครับ ก็เพื่อจะสร้างเครดิตให้กับตัวเอง ใครที่สนใจนะครับ ก็จัดไปครับ จะมาทดลองขับก็ได้ หรือถ้าใครรอที่บ้านต่างจังหวัดก็จัดส่งให้ได้นะครับ ก็ที่เหลือสนใจหรือไม่ใช่หรือเปล่า เป็นหน้าที่สมาชิกครับ ลองตัดสินใจดู สำหรับผมคัดเช็คเรียบร้อย เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นี่นะครับ เบาะแถวสองจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเบาะเรียกว่าเบาะ วี นะครับ แยกซ้ายขวาแล้วก็เดินเข้าตรงกลางนะครับ ก็เป็นตัวเลือกเลยเลยครับ สำหรับใครที่สนใจกำลังหารถครอบครัวแสนกลางๆ ได้ Toyota Wish รับรองว่าทนนะครับ รุ่นนี้ทนจริงๆ อะไหล่ก็หาง่ายครับ ก็ใช้อะไหล่ร่วมกับ Camry ปีเดียวกันก็พวกปี สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ อะไหล่ก็เป็นจำพวกนั้นนะครับ เครื่องนี้ยังเหมือนกันเลยนะครับ ที่เหลือสนใจก็หาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ มีคนรีวิวเยอะมากเลยครับ สำหรับรุ่นนี้ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรีจะส่งให้ได้นะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นการันตีไปเลยครับว่าไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส รถสวย ครบจบใช้งานได้ครับ ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจ ทนทานใช้ง่ายครับ